เป็นนี่ยังล่ะ
ฮะ
หัวงูน่ะหัวงู
เออหัวงูเลยมั้ง
โอ้จีว่าหัวงู
เออมันสิแล้ว
มันสิเขาว่ามันสิเป็นคอมเมนต์บ่ดีเด้มันสิเป็นเจ้าเจ้าสิว่าเฮาอันนั้น
เออใช่ แม่นครับเดี๋ยวจะว่าเราอีก
ภาพอีกแล้วติ
บ่ถ้าเจ้าเขาสิว่าไม่รู้จักระวังกินหัวอีหยังอีกล่ะ
ห้ามเบาอะไรห้ามเบาเนาะ
ครับ
บาปกินหัวไปอีกล่ะ
แนวเว้าสิ
อืม
เอาพร้อมระบอได้กัน
พร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมแล้ว สวัสดีค่ะโอปอสวัสดีค่
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ หายหน้าหายตาไปนาน
ไปซุ่มเอาครับ
ซุ่มบอก
ไปซุ่ม
ไปอักเอาแค่นผู้เดียวเนาะ
ไปอักเอา
ไปซุ่มเอา
ครับ
ได้ยินว่าไปซุ่มพระธุดงค์ตัวละแสนบ่
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
คือแกปล่อยนี่แกปล่อยมา8 งวดแล้วนะครับเข้ามา8 งวดแล้ว บางคนอาจจะเคยเห็นเนาะเคยเห็นเพราะว่า
อ่า
ฝากหน่อยดิ
แกบอกว่าตัวละแสนน่ะมันเวอร์ไปโยม
เอาตัวละล้านดีกว่า
ให้ไม่เอาล่าง 70,000
อืม
ครับ
เพิ่นปล่อยตารางบ่
ลดลงมา
ล่างแกเน้นล่าง
โอ้
8 งวดครับ8 งวด เพราะว่าผมก็ไปตามอยู่ แต่ว่าไปตามก็เกรงใจอาจารย์เนาะเพราะว่าผมตามถึงวัดเลย
ค่ะ
นะครับอาจารย์ก็ บอกอยู่นะครับบอกอยู่ นะ งวดที่แล้วพระอาจารย์ก็ให้มา42นะครับ
โอ้ 42 ตรงๆเลยตัวนี้
42 ก็เข้าตรงๆครับ ก็เข้ามานี่
เป็นสูตร
ครับ7 งวดงวดเมื่อกี้งวดที่8นะครับ
อืม
เป็นเลขสูตรแล้วก็เลข นิมิต นะครับ
โอ้เลขสูตรเลขนิมิต
ครับ งวดที่แล้วแกบอกว่าถ้าไม่มี4ไม่ถูกแกว่าอย่างนี้นะครับ
อืม
แกก็จับให้4224ก็ FC ก็ให้ตามเยอะมากเลยครับผมสำหรับพระธุดงค์นะครับพระธุดงค์ล่าง 70,000นะครับผม
เปลี่ยนจากแสนเป็น 70,000
หรือ ว่า ตัวละแสนนั่นแหละครับผม ท่านกลับมาแล้ว
งวดนี้เพิ่นได้มาแล้วไป
ท่านให้มาคือ3ตัว
โอ้เพิ่นให้สามตัวมาแล้วเฮามาจับเอา
ให้ 3 ตัวก่อนครับผมให้3ตัวก่อน
ยังสองตัวล่าง
เหลือแต่2ตัวล่าง
โอ
ค้รับอันนี้เป็น3ตัวนี่เป็นนิมิตนะครับนิมิตของพระอาจารย์เนาะ
เพิ่นฝันจังได
ท่านฝันว่ามีกบขึ้นไปบนกุฏิครับ
เป็นผู้ดี
ขึ้นไปบนกุฏิ แล้วท่านก็ ให้สูตรมา <laughs> ให้สูตรมาแต่ว่าผมก็ดูไม่เป็นหรอกครับแกให้สูตรมานะครับสำหรับใครที่มีเลขวิ่งที่ดีๆแม่นๆอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถ
อืม เอามาจับใส่กันได้
จับใส่กันได้
เพิ่นบ่เคยให้ไผ
นะครับ ไม่เคยให้ใครนะครับ ก็เลยขอดูสูตรขอเรียนสูตรกับท่านนะครับท่านก็ให้มานะครับ8 งวดนะครับงวดนี้งวดที่9นะครับสำหรับพระธุดงค์แกเน้นล่างเน้นล่างอย่างเดียว
ส่วนบนนี่เด้สามตัวมันเข้าสามหรือเข้าสอง
ส่วนมากจะเข้า2นะครับเข้า2เลขพระอาจารย์
คันสามนี่เข้าตรงๆเลยบ่
ครับ โอ้แมงวีไหล
อันนี้โอปอมาฝันดีบ่คะ
ก็ ไม่ฝันอะไรนะครับผม แต่ว่าหลังจากที่ไปหาพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์ก็บอกว่าจะให้จนกว่าจะรวยเนี่ยนะครับผม
อืม
เพิ่นสิให้จักงวดเนาะบาดนี้
เพิ่นบ่ว่าเอาเท่านั้นงวดเท่านี้งวดเพิ่นก็บ่ว่า
ไม่ เพราะว่าอันนี้ขออนุญาตเนาะขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับ
อืม
คืออันนี้คำพูดของพระอาจารย์เนาะเพราะว่าท่านไปปักกฎอยู่ตามที่ต่างๆเนาะเลยเป็นฉายาพระธุดงค์แล้วทีนี้มาจำวัดอยู่ที่วัดไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นป่าช้า300ไร่นะครับ
ปราสาท เพิ่น
ท่านก็นอนในกุฏินะครับวันที่ท่านฝันนี่แหละ แล้วก็มีเสียงผีหรืออะไรเนี่ยมาเดินวนรอบกุฏิ
ค่ะ
ผีมาบอก
นะครับ มาเดินวนรอบกุฏิท่านก็ไม่กลัวท่านก็แผ่เมตตาท่านก็ขอโชคขอลาภนี่แหละครับ
บัดนี้
แล้วก็คืนที่สองท่านก็เลยฝันว่ามีกบเนี่ยขึ้นมาบนบ้านไอ้บนกุฏิไม่ใช่บนบ้านขออภัย
กุฏิ
เอ้าอะไรอยู่ข้างโอปอน่ะ
<laughs> ขึ้นมาบนกุฏิ พญางูยักษ์ครับนี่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 
นั่นไง กบ <laughs> นั่นเห็นไหม
นี่
โอ้กบอีหลีนั่นเว้าเรื่องกบ
โอ้
เคยเห็น
จับมาดูดิโอปอ
เห็นหรือยังน่ะ
จับบ่ขึ้น
ผมเห็นแต่ 549นี่แหละครับ
แต่ว่าเพิ่นสร้างอัน
โอ้
เพราะตัว
ห้องน้ำบ่จ้าเดี๋ยวนี้
พูดเรื่องกบก็เห็นกบ
แกสร้างห้องน้ำครับผมแกก็เลยอยาก
ก็เลยอยากปล่อย
จะ อยากปล่อย แต่ว่าผมมาใจผมไม่อยากพาทีมงานเข้าไปนะ แต่ว่าบางทีก็เกรงใจพระอาจารย์เนาะ
เพิ่นย้านเพิ่นเดือดร้อน
ครับ เวลาจะเข้าไปทีต้องค่อยๆเข้าไป
เสี่ยงโทรศัพท์ไป
ใช่ต้องแอบไปเอายัดใส่กระเป๋าไปอย่างนี้นะ
ไม่เป็นไรให้โอปอ
ครับ
ให้โอปอเป็นคนมาบอก FC ก็ได้
ครับเป็น สะพานบุญเนาะเป็นสะพานบุญให้พระอาจารย์นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่สำหรับใครมีเลขวิ่งที่เด็ดๆนะครับ ผมเดี๋ยวสามารถทักหาได้นะครับ ทักหาทีมงานก็ได้ครับผม
เพิ่นให้โอปอผู้เดียวแม่นบ่สูตรน่ะ
เอาจับใส่
ครับแกหวง
แกหวงโอ
เพราะว่าแก้ ไม่เคยบอกใครสักทีนะครับสำหรับเลขสูตร
ถ้ามีเลขวิ่งก็โทรมาได้โอ้บาดนี้
ครับทักหาทีมงานได้ทีมงานก็ทักหาได้ว่ามีเลขวิ่งอันนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ
ค่ะคือมีสูตรให้
ก็บอกได้ครับผม
มีสูตรให้เปรียบเทียบว่าซั่นเนาะ
ใช่ 1 ปียังไม่หลุดนะครับผมสำหรับเลขพระอาจารย์นะครับ1 ปีสำหรับเลขสูตรนะ
ค่ะพระอาจารย์ไม่ได้ให้ตัววิ่งมาบอก
บ่
งวดนี้
แต่ว่าตัวนี้ให้เนาะ
9 ตัวเดียว
โอ
วันนี้ให้9
้
ให้ 9 ครับ
เพิ่นเอาความฝัน
วิ่ง 9 ตัวเดียว
9 บน 9 ล่างแกว่าอย่างนี้นะครับ
ตัวเดียวอืม นั่นแหละ
อืม
9 บน
เลขวิ่งตัวใดของมัน
9 ล่าง 9 บน 9 ล่างครับ
วิ่งรูด
อืม
วิ่งรูด9เนาะ
งวดที่แล้วให้4ตัวเดียว
สี่บนสี่ล่างเพิ่นว่าเนาะ
ครับงวดนี้ให้9บน9ล่างครับ
อืม
เหลือแต่เลข 2 ตัวทีนี้
ที่เพิ่นนี่สร้างวัดมาแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นส่งให้ลูกศิษย์ถูกหลายปานใดก็เพิ่นว่าว่าซั่น
โอ้
เป็นแสนอยู่เดะเนาะ
FC จากต่างประเทศได้เป็นล้านนะครับผม
โอ้ล้านเลยติ
ได้เป็นล้านแล้ว FC อยู่
โอ
สกลนค้รที่ว่าไปเจอเบิกทรัพย์อยู่วัดนั่นแหละ
เออเพิ่นได้ส่งเงินมาสร้าง
ถูกหลาย
วัดแม่นบ่
ใช่ครับ
ส่วนมากสิรู้แต่วงในแม่นบ่ของเพิ่น
ใช่เฉพาะ รับเฉพาะวงในนะครับผม
โดนแล้วเดะบ่ได้เข้าไปเอาเนาะ
ครับ ก็เลยมันหลุดช่วงที่มันหลุดก็คือไม่ได้ไปหาอาจารย์เลยครับผมเกรงใจเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยแอบไปเอาอย่างเงี้ยก็มาลงก็เข้าอยู่ครับผม
เข้ามาตลอดใช่ไหมที่ไม่ได้ออกช่องหลายๆช่องนี่ใช่ไหม
เข้ามาตลอดครับเข้ามาตลอด ใช่ ส่วนมากผมอักเอานะ
โอ้
<laughs> ไม่ใช่ว่าอักเอาเรากลัวถ้าเกิดมันไม่เข้าแล้วเดี๋ยวเขาจะด่าเอาอย่างเงี้ยนะ
ก็เลยอักเอา
ครับ ก็เลย ทำคลิปเองแล้วก็ไอ้นี่เองครับผมซื้อเองพ่อครับผม
ซื้อเองทำเองซื้อเอง
แล้วก็ไปทำบุญกับปู่
ซื้อเอง ครับ
ค่ะ มองหันซื้อทุกโตบ่เอาแต่42บอกว่าปัวตัดทิ้ง
แม่น42 แกก็ให้มา 42 42ครับ
<laughs> มันออกยากว่าซั่น
เลขบ่งาม
ออกอีหลีเออ
แกบอกว่าถ้าไม่มี4คือไม่ได้เงินแกว่าอย่างเงี้ยครับ
เอาเบิดสู่โตเอา 42ออก
รอบนี้ 9 9บน 9 ล่าง
เก้าอีกแล้ว
9ครับ
โอ
9บ้น 9ล่างไหมพ่อ
ย คือสิเก้าโพดเก้าเหลียแต่เนาะบาดนี้
ครับ
ย่านเลขเก้า
จักงวดแล้วแต่เก้ามานี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
3-4งวดแล้ว
ปู่ให้มามีตัวไหนบ้างคะโอปอ
มี091
091
ครับ098
098
096
สองโตตัดเอาป่ะจ้า
ก็
ตัดเอาครับ
091
ครับ
ปู่ให้แต่3ตัวมาก่อน
3ตัวครับเหลือ2ตัว
098
ครับ2ตัวจะเป็นสูตรคำนวณครับ2ตัว
096
แต่ว่าพระเอกของงานคือ2ตัวครับล่างแกส่วนมากแกจะเข้าล่างมา8งวดแล้ว
สองตัวล่าง จ้า
กลับว่าจ้า บ่ต้องกลับมาเลขแล้ว
ของแกไม่กลับนะ งวดที่แล้วก็ให้42ก็ไม่ต้องกลับนะครับ
ออกเป๊ะๆเลยเนาะ
ใช่
ล่างมิแต่ใดล่ะล่าง
ล่างตัวใด
ล่างยังไม่ได้ครับผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
บ่
อ๋อ
โอ้ต้องรอ
มีได้แต่บน
ครับ
อ๋อนี่ FC
ได้บนไปก่อน
สามตัวให้ตัดเล่น
ต้องพิมพ์รอไว้ก่อน
ครับ
อ๋อสองตัวให้ตัดเล่นอยู่นี่บ่
ตัดเล่นครับบนนะครับอันนี้บนนะครับ
อันนี้บนอย่างเดียว
ครับบนอย่างเดียว
ค่ะ
91 98 96
อ่ะโอปอ
ครับ
ก็มีแค่ 09 90เท่านั้นเนาะ
ชูตัวเลขเลยค่ะ
นี่ครับ
ค่ะอ้าวเตรียมตัวแคปได้เลยค่ะ
นะครับข่อยบ่เห็นจักเที่ยดอกข่อยอยู่ทางข้างเอาอยู่เบิ่งอยู่นี่เอา
เนี่ย
เราอยู่มุมข้างเราต้อง
ล่าง 70,000นะครับผมพระ
ค่ะ
อาจารย์
ล่างนี่70,000
ครับเพราะว่าเขาถูกกันน่ะเขาถูกกัน70,000อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เล่าให้ฟัง
ครับ
ตอนแรกจะเอาตัวละแสนแกบอกว่ามันเวอร์ไปโยม
อืมเหลือตัวละเท่าไหร่คะ
เอา 70,000พอ
70,000
มีตัวเน้นของ พระอาจารย์ไหม มีตัวเน้นของปู่ไหมโอปอ
091ครับ
091 นี่
แต่ว่าไม่ได้วงผมไม่ได้วงไว้นะ
091 เดี๋ยวจะวงนะครับ
ตัวเน้น091เนาะ
ครับ ล่างนะครับผม ฉายาของยาของท่านเนาะ พระธุดงค์ล่าง
พระธุดงค์ล่างตัวละ70,000
ครับ
ไม่ต้องถึงแสน
งวดละ 70,000
งวดละ70,000
ครับผม
โอ้
ว่าเด็ดกว่าตัวละแสนอีกเนี่ย
งวดละ70,000
ครับผม
บนอย่างเดียว
เก้านี่มาดูตลอดเนาะ
กลับบ่โอปอ
ไม่ต้องกลับครับ
ไม่ต้องกลับพร้อม
ครับแกว่าไม่ต้องกลับนะครับ
จ้ะ
อันนี้เป็นเลขนิมิตนะครับผม
เพิ่นว่าบ่กลับเฮาก็กันไว้แล้ว
สองตัวก็มีตัดเล่น 91 98
ทางนี้ด้วยค่ะ อ่า
แต่ว่ากลับไว้ก็ดี
96เนาะ
เกียงให้พร้อม
นะครับ
อันนี้เรียบร้อย
โอ้ชัดเจนครับ ขอหน่อยแม่
โอ้ย
<laughs> อย่างนี้แหละชัดเจนเนี่ย
เอามาทั้งพี่ก่อนมาทั้งพี่ก่อนทั้งนั้นเบิ้งโพดเนาะ
ขอทางนี้ด้วยค่ะ <laughs> ตัวละแสนเหลืองวดละ70,000
ครับ
ค่ะ พระธุดงค์นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเนี่ย ถ่ายรูปก่อน
ก็บ่หลายตัวนี่เนาะ ขั้นเขาตัดสอง
อันนี้บนนะครับ บน
เพราะว่ามันวิ่งเก้า
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวครับ เหลือล่างนะครับ
เอาไปมุมนั่นเลย อันนี้จะเบิ่งทางนี้นำ
เดี๋ยวหมุนมา หมุนมา เดี๋ยวหมุนมาถึงตรงนี้
มันเป็นเลขบนอย่างเดียว ไม่เยอะหรอก ไม่ได้เล่นล่าง
บนนะครับ ล่างต้องรออีกรอบ
ล่างจะยังไม่ปล่อยครับ
ระหว่างบนกับล่างตัวใดแม่นกว่ากัน
ล่างครับ
ล่างแม่นกว่า
แม่นกว่าครับ
ครับ
เพราะว่าผมตามแกมา 8 งวดแล้วเข้าแต่ล่างครับ
ครับ
หมุนมาตรงนี้หน่อยโอปอ
อันนี้คือบนชุดสามตัวบนนะครับ ปู่ธุดงค์ตัวละแสน
ล่างตัวละ 70,000
ล่างตัวละ
ล่างครับแต่ว่าล่างนะครับ
70,000
ล่าง 70,000 บนแสน
ล่าง ครับ
ตัวละแสนล่าง
เดี๋ยวเฮารอ
เอาแคปหน้าจอเด้อ
เดี๋ยวเฮารอล่างอีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปบนนะครับ
เดี๋ยวมาเอานำโอปอนี่ล่ะ เพราะว่า
ครับ
ยูทูบมันหลายช่องเข้าไปเพิ่นก็สิตื่น
กลัวแกแตกตื่นครับ
ยังเหลือแต่ล่าง
ล่าง ล่างครับ
เพิ่นยังย่าน
ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง
รอบก่อนไปทำ
แคปหน้าจอ ขอบคุณครับ
แกก็เลยไม่ให้เข้าวัดครับผม
เพิ่นเข้าบ่งวดก่อน
เข้า 42 8 งวดแล้วครับแม่ที่ผมทำมา
8 งวด
ก็โทรเอาก็ได้เนาะ
เอานำโอปอนี่ล่ะพี่น้อง
พระธุดงค์
เลขล่าง
รอเลขล่างครับผม
ไปหลายเพิ่นก็สิตื่นเนาะ
ค่ะ โอเคค่ะ โอปอ
ทางนี้หนูนะ คลิปสั้น
มาทางนี้หน่อย มาทางช่อง
อันนี้เลขพระธุดงค์นะคะ ตัวละ 70,000 นะคะ งวดละ 70,000 ตัวละแสนค่ะ
งวดละ 70,000 นะครับผม
วิ่งเก้า
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ